นี่ครับ วันนี้ผมสั่งรอก Shimano FX ปี สองพันสิบเก้า ครับผม เบอร์ สี่พัน ครับผม ตามนี้ครับ เราจะแกะให้ดูครับว่าตรงตามสเปคไหมครับ นี่ครับผมสั่งประมาณนี้ครับผม ตามที่ ในรูปเลยครับผม ว่าจะตรงตามไหมครับ ก็ทำการถ่ายวิดีโอไว้ก่อนครับผม เพื่อเป็นหลักฐานในการที่ว่าเรา สั่งของครับผม เพื่อตรงตามหรือไม่ตรงตามจะได้ตีกลับได้ครับผม ดูคลิปไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผม ตรงตามที่สั่งไว้ไหมครับ แกะเลยครับ นี่ครับผมอุ้ย
อ่ามา
โอ้โห โอ้โห
เฮงๆครับโอ้เสียปัง อะไรอะไรเนี่ย
รอกตกปลาครับผม
โอ้โหเมื่อกี้ได้คันนั้นนี่เอาลอกนี่
ใช่รอบนี้เอารอกเลย
แจ๋วเฮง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 
ครับผมจัดไปครับผม
เท่าไหร่เนาะแปดร้อย
อันนี้ ห้าร้อย
โอ้ ลงทุนใช่ปะ
แปดสิบ
นี่ป้ายปุ๋ยอะไรก็ค้าอะไรอย่างเดียวนี่ก็ได้
โอ้โห ได้ครับอันนี้เบอร์สี่พันครับผม
เออ ถูกกระเป๊กไหมเนี่ย
ชิมาโน่ครับผม
ถูกไหม
น่าจะถูก
เนี่ย
อืม อ่ะนี่ครับ
โอ้โห
ไอ้ยา
สวยว่ะ
ของดีนะ
นี่ครับผม
มาโชว์ครับมาโชว์ครับ
สวยสวยสวย
นี่ครับ
อืมเป็นราคา
โอ้
โอ้โห
นี่โอ้เบอร์ใหญ่ว่ะ
นี่แหละตาดินไงเบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไร
อืม สี่พันครับผม
นี่ เป็นล็อก Shimano อะไร L A M X
FX เอ้ยเออ FX ถูก ละ
M X เบอร์สี่พันครับ
ครับผม
ทนไหมนะ
ลองลองดูครับว่าทนหรือไม่ทน
ทนเดี๋ยว
เบอร์ใหญ่อยู่นะดูขาใหญ่
เออ
กล่องตามรูปเลยครับ
มีใบรับประกันด้วยครับ
ใช่
มีใบรับประกันของแท้นะครับแท้จากร้านนะครับ
ใช่ แท้จากร้านเลยครับผม
อืม
ขามันเป็น
อย่างแท้ครับ อันนั้นหมุนด้วยหมุน
หมุนหมุนโชว์
หมุน
มุนนี่เหรอ
หมุนนี่นี่หมุนลอกไงเอ้ยหาแล้วหาไหนนี่นี่นี่
เอาเนี่ย
นี่ไหมอ่ะนี่ไหม
<laughs> ไอ้ยะโอ้ย
เฮ้ยลื่นว่ะ ของจริงๆเลย
นี่
ก็ใส่ลื่น อะไรเลยเนาะ
โอ้
นี่ครับ
ไอ้ปังได้ของดีนี่หว่า
โอ้ย
โอ้โหแน่นอน
เป็นไงเป็นไง
ยอดครับผม นะครับ
ไงเดี๋ยวก็รู้ได้ปลาซิวไปเลยรู้
ด้านหลัง นี่ <laughs> เดี๋ยวก็เลอะ
บ้าดิ จะบ้าดิปลาซิว
ตามนั้น
ตกปลากระสูบไม่ได้ปลาซิว
นี่อันนี้ตีกับปลอมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
เออ ลองมันลองเออ ลองมันลึกแต่ว่าหนาดินอย่างเดียวเบอร์สี่พันหนาดิน
ดูดิครับ อืม ครับเออ
อืม โอ้เจ๋วว่ะ
ทีแรกจะส่งสั่งสองพันครับผมก็ไม่พอสั่งไม่พอ
แน่นอนนะ
นี่ครับอันนี้ตกหน้าดินครับ เปลี่ยนจากตีเหยียบปลอมเป็น ตรงหน้าดิน
นะยอดไลค์อะไรยอดไลค์
จะไลค์อ่ะไม่รู้เลยเขาจะจะไลค์จะไลค์อะไรผม
ใครไรไปไป
ไม่ไม่
อ่าโอเคอ่ะเอาไปคลิปเลย
โอเคครับผม
ไปคลิปเลยไปคลิปเลย
ก็ตามนี้ครับตรงสเปคครับผม
เอาไปคลิปเลย
นะครับ
เอาไปคลิปไปคลิป ไอ้คลิปเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องปั๋งคุง Channel ครับผม
กับช่องพี่ด้วย
อ่ากับตุ้ยพาเลาะ Channel
เออโอเค
ครับผม
หาอยู่หาไม่กินครับหา
คลิปนี้บ๊ายบาย
ฝาก
อยู่
ด้วยนะครับช่องเล็กๆช่องของผมครับผม
ฝากเซียนเถา ไฮโลไทยจุ๊บจุ๊บ
อ่าโอเคครับผม
อ๋อเดี๋ยว
บ๊ายบาย
โอ้ยงามงามเลยนะงามดีนะ
งามงาม